AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ผมอาจจะคุยให้ฟังนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของปริมาณ กุ้งในประเทศไทย นะจริงๆเรามีตัวเลข5เดือนที่อัปเดตเดือนสุดท้ายคือเดือนมิถุนาตัวเลขยังไม่ออกนะครับ อันนี้เป็นปริมาณการลงลูกกุ้ง นะครับในปี 2568 นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาเนี่ย ลูกกุ้งทั้งหมดเนี่ยลงไปหน่วยเป็นล้านตัว ก็ประมาณ 13,760 ล้านตัวนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น 4 ภาคจะเห็นว่ามีทั้งภาคตะวันออกภาคกลางนะครับภาคใต้ตอนบนนะครับ เราจะเห็นว่าของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนของ 3,900 เนี่ยอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคกลางก็200กว่าตันนะครับ ภาคใต้ตอนบนก็ 1,200 นะแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ 4,700 นะครับแล้วก็ทางภาคใต้ของอ่าวไทยก็ประมาณ 3,600 นะครับ เรามีกุ้งขาว 13,000 ล้านตัวที่ลงลูกกุ้ง กุ้งดำประมาณสัก600ล้านตัว นะครับ สไลด์นี้เป็นสไลด์ ผลผลิตกุ้ง ในปีนี้ในปีที่ผ่านมา ในปี 68 จะเห็นว่าเราแบ่งเป็น4โซนเหมือนกันนะครับแล้วก็แบ่งเป็นกุ้งขาวกุ้งดำนะครับ5เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ปี 68 กุ้งทั้งหมดมี 95,444 ตัน นะครับ แล้วก็สัดส่วนตามตัวเลขเลยนะครับภาคตะวันออกอยู่ที่ 22% ของผลผลิตทั้งประเทศ นะครับแล้วก็ทางภาคกลางก็ประมาณ 10% ภาคใต้ตอนบนก็เยอะสุดนะครับ 35% ของผลผลิตในประเทศทั้งหมด5เดือนในปีนี้นะครับ แล้วก็ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับก็ประมาณ 8.4% เปรียบเทียบนะครับผลผลิตลูกกุ้งนะครับปี 67 และ 68 กุ้งขาวเนี่ย5เดือน 67 กับ 68 ปีนี้ลูกกุ้งในการลงเพิ่มขึ้น 3% นะครับปีที่แล้วเนี่ย 12,000 ล้านตัวปีนี้ 13,000 ล้านตัว จะเห็นว่าการลงลูกกุ้งในประเทศไทย5เดือนเพิ่มมากขึ้นนะครับ กุลาดำนะครับปีที่แล้ว5เดือน400กว่าตัน448 5เดือนนี้กุ้งกุลาดำลงไป609ตัน หรือเพิ่มขึ้น 36% นะครับผลผลิต นะครับ 13,000 ตันนะครับ 13,000 ล้านตัวนะครับโทษทีแล้วก็ในปีนี้68ก็ 13,700 ล้านตัวขึ้น 4% ในส่วนของปริมาณตันเนตของผลผลิตกุ้งในประเทศไทย นะครับเปรียบเทียบกุ้งขาวกุ้งดำ67 68 กุ้งขาวเพิ่มขึ้น 4% นะก็จะล้อกับผลผลิตหมายถึงลูกกุ้งที่ลงนะครับลูกกุ้งเราขึ้น3นะครับผลผลิตเราขึ้น4นะครับอันนี้ก็จาก 84,000 ตันใน5เดือนก็ขึ้นไป 88,000 กุลาดำจะเห็นว่ากุลาดำลดลง ถึงแม้การลงลูกกุ้งกุลาดำ มีปริมาณเพิ่มขึ้นแต่ผลผลิต เหลือประมาณ 7,700 7,400 ปีที่แล้วปีนี้เหลือ 6,700 ก็ลดลงไปประมาณ 10% นะครับแต่ภาพรวมเนื่องจากกุ้งขาวเนี่ยมีปริมาณที่เยอะกว่ากุ้งดำ ทำให้ผลผลิตในประเทศไทย ปีที่แล้ว 92,000 ตันนะครับจบไปที่ 95,000 ตัน ก็แสดงว่าปีนี้ ลูกกุ้งเพิ่มมากขึ้น ผลผลิตก็เพิ่มมากขึ้นก็ประมาณ 3 หรือ 4% ใน 5 เดือนที่ผ่านมา ทีนี้มาดูภาพการส่งออกของประเทศไทย การส่งออกเนี่ย ของเราเนี่ยสัดส่วนมูลค่านะครับ ปริมาณฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ช่องขวาคือมูลค่า นะครับ เปรียบเทียบปีที่แล้วนะครับ 2567 กับปี 2568 ญี่ปุ่นนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในด้านปริมาณลดลง 2.8% ก็คือวอลุ่มลดลง มูลค่าลดลง 7.9% นะครับถ้าดูตามสไลด์เนี่ย พี่ๆคงแปลกใจว่าสหรัฐอเมริกา ทั้งปริมาณและมูลค่าเพิ่มขึ้น สหรัฐอเมริกา 5 เดือนเนี่ยประเทศไทยส่งออกไปปริมาณเพิ่มขึ้น 15.34% ในด้านมูลค่าเพิ่มขึ้น 6.69% ถ้าดูทั้งตารางเนี่ยเราจะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยเราส่งออกเพิ่มขึ้นอยู่ประเทศเดียว ประเทศอื่นเนี่ยลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมตัวเลขในครึ่งปีแรกหรือ 5 เดือนแรกอเมริกาเพิ่มขึ้น ถ้าพี่ๆติดตามสถานการณ์ตลาดก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ย เรื่องภาษีของสหรัฐอเมริกากับประเทศไทย ในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาหรือ 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรามีช่วงแกป90 วันที่เขาจะประกาศจริงๆประกาศไปเมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้มีเรื่องอัปเดตให้ฟังเนี่ย ก็เลยทำให้ครึ่งปีแรกในช่วงเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 ของปีนี้เนี่ย ผู้ผลิตประเทศไทย ส่งออกไปก่อน ในช่วง period 90 วัน ที่เสียภาษีที่ 10% 10% เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ซื้อที่อเมริการับผิดชอบ ประเทศไทยเราไม่ได้รับผิดชอบเรื่องภาษี ทางผู้ซื้อจากอเมริกาจะรับผิดชอบตัวนี้ 10% ก็ทำให้ ผู้ส่งออกในประเทศไทยหรือห้องเย็นต่างๆในประเทศไทย ชิปสินค้า ออกไปที่อเมริกาล่วงหน้า เพื่อที่จะเข้าไปถึงก่อนวันที่ 7 ในเดือนนี้ ก็เลยทำให้ตัวเลขพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อันนี้เป็นปริมาณนะครับผลผลิตจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ปริมาณประมาณสัก 300,000 ตันนะครับในมกราถึงพฤษภา แล้วก็ในส่วนของปีที่แล้วก็ 290,000 ก็โตขึ้นนะครับอย่างที่เห็นนะครับ 14% นะครับ อินเดียนะครับวันนี้เนี่ย ที่เข้าไปที่สหรัฐอเมริกา กุ้งอินเดียเข้าไปที่อเมริกา ก็ปริมาณเติบโตขึ้น 20% มูลค่าก็โตขึ้น 31% คอนเซปต์ก็เหมือนเมืองไทยก็คือ ทั้งอินเดียเวียดนามอินโดนีเซียต่างๆเนี่ยก็พยายามส่งกุ้งของตัวเอง ส่งเข้าไปก่อนที่อเมริกานะครับทำให้ตัวเลขที่เข้าไปเนี่ยตัวเลขส่งสูงขึ้นทุกตลาดนะครับก็มี ของเราเนี่ยที่วันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังในสไลด์สุดท้ายในเรื่องของ tariff ที่ออกมาเมื่อเช้านะครับ ทีนี้มาดูราคากุ้งเฉลี่ย ราคากุ้งเฉลี่ย5เดือน นะครับของปี67กับ68เปรียบเทียบ5เดือนนะครับในระยะเวลาเดียวกัน40ตัวปีที่แล้วเฉลี่ยกุ้ง177บาท ปี67แต่ปีนี้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่190บาท พอในช่วงต้นปีแล้วก็ในช่วง4เดือนแรกเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเราจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นในเรื่องราคา 7% ไซส์70ตัวเนี่ยปีที่แล้ว126บาท ปีนี้เฉลี่ย5เดือนก็อยู่ที่148นะครับก็ 17% 100ตัวเนี่ยปี67ราคาค่อนข้างต่ำที่108 103บาท ปีนี้5เดือนก็122ก็ขึ้นมา 18% อันนี้จะเป็นไซส์กราฟนะครับ ที่ผมอยากจะมาแชร์เนี่ยก็แน่นอนว่าจากนี้ไปพวกพี่คงถามว่า ราคากุ้งเป็นไงแนวโน้มเป็นไงนะครับอีก6เดือนสุดท้ายจริงๆเนี่ยแนวโน้มกุ้งไทยเนี่ยผมว่าเดือนนี้ ก็ต้องถือว่าอยู่ในระดับปานกลางหรือลงมาเยอะ70ตัวสมัยก่อนก็150 170ในช่วงต้นปี วันนี้70ตัว140บาทราคาที่หน้าตลาด ที่ทางฉะเชิงเทราก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย400 400 550นะครับ แล้วถ้าพี่ๆสังเกตดูเนี่ย70ตัววันนี้เนี่ย ราคาจะเท่ากับ60ตัว มันบอกอะไรกับเรา มันบอกว่า อุตสาหกรรมเนี่ยในตลาดเนี่ยทั้งในและต่างประเทศ กุ้ง70ตัวในประเทศไทยใช้เยอะมาก แล้วโชคดีที่70ตัวมันเป็นไซส์กลาง ทุกคนจะต้องเลี้ยงแล้วก็พาเชื้อขึ้นไปใหญ่
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับ สมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ 2 ปีจากราคาเต็ม 2,200 บาท เหลือเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ เพียงสแกน QR Code ด้านล่างนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม EHP ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม 1 ชุดตรวจได้ 100 ครั้งนะครับจำนวน 1 ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง EHP ในฟาร์มของท่านนะครับ รีบหน่อยนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับผม
นะวันนี้70ตัวจะเห็นว่าถึงแม้ของออกมาเมื่อเดือนที่แล้วเดือนนี้เนี่ย70ตัวไม่ต่ำไปถึงสมัยก่อนถ้าฟังดู70ตัว120 125 130ผมว่าวันนี้70ตัว ราคาไม่น่าจะต่ำกว่านี้ละ พอเราผ่านช่วงที่ของน้อยของมากเดือนที่แล้วของก็น้อยของไม่ได้เยอะ นะครับแล้วก็ กุ้งเข้าทั้งมหาชัยทั้งที่ทางฉะเชิงเทราเองนะก็60ตู้70ตู้บางช่วงขึ้นไป80ตู้ราคาก็ไม่ได้ขยับไปไหน ส่วนตัวผมคิดว่า70ตัวไม่น่าจะต่ำกว่า130นะครับวันนี้130เนี่ยนิ่งแล้ว สำหรับผมเนี่ยมองว่ากรกฎาคมคือเดือนนี้อยู่ในระดับปานกลาง นะครับแล้วก็ ตุลากันยาผมว่ายังมีแรงซื้อเข้ามา คือกำลังจะบอกว่าเราอย่าไปคาดหวังเฉพาะอเมริกานะครับเดี๋ยวสไลด์สุดท้ายผมจะคุยให้ฟัง ตุลาพฤศจิกาเนี่ยผลผลิตจะเริ่มมีออกมา ผมว่าการลงกุ้งในรอบนี้เนี่ยก็มีการลงกุ้งเยอะจะเห็นจากตัวของ FMD วันนี้ลงทั้งประเทศนะครับยังไม่มีใครที่ไม่ลง เพราะเราได้รับสัญญาณมาจากโรงเพาะฟักเนี่ย คนที่เพาะเลี้ยงลูกกุ้งที่จำหน่ายลูกกุ้งเนี่ยเติบโตขึ้นทุกค่าย ไม่มีค่ายไหนไม่โต เพราะฉะนั้นหมายถึงว่ากุ้งยังอยู่ในระบบประเทศไทยเยอะ แล้วก็คิดว่าถึงแม้เราจะเจอโรคระบาด นะครับเราจะเจอเรื่องของพื้นที่เรื่องของฝนตกน้ำท่วมเดี๋ยว Q3 Q4 ก็จะเป็นปกติ ที่ประเทศไทยก็จะเจอในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ นะน้ำท่วมภาคใต้ฝนตกหนักนะโลกก็จะกลับเข้ามาเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกษตรกรบ้านเราประเทศไทยเจออยู่แล้วในทุกๆปีไม่มีปีไหนไม่เจอนะครับผมคิดว่า พวกเราก็บริหารจัดการและผ่านไปได้นะครับ ช่วงธันวาแน่นอนก็เป็นช่วงการส่งออกแล้วไปปลายปีช่วง Q2 Q3 นะครับก็ November นะครับคือพฤศจิกาตุลากันยาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ มีการเร่งผลิตในการบริหารจัดการนะครับผมคิดว่าก็จะกลับเข้ามา ปัจจัยหนุนนะครับความต้องการโลกยังมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะทั้งจีนทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นตลาดยังต้องการอยู่นะครับ ภัยแล้ง โรคระบาด วันนี้ทุกที่มีหมด ล่าสุดอินโดนีเซียเจอโรคระบาด นะครับเวียดนามเจอ ทุกที่ในโลกใบนี้เจอโรคระบาดหมดเพราะในเรื่องของ climate change เรื่องของสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง นะครับไม่ใช่ว่าทุกประเทศในโลกใบนี้เนี่ยเลี้ยงกุ้งได้ดีแล้วก็ไม่เจอปัญหา มีผลิตเยอะ ลงลูกกุ้งเยอะแต่ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าจะมีผลผลิตเยอะ นั่นในระหว่างทางเนี่ยแต่ผมว่าประเทศไทยเนี่ยปีนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 250,000 260,000 ปีที่แล้วตัวเลขผลผลิตบ้านเราก็ 250,000 260,000 ผมเชื่อว่าปีนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้ นะครับเพราะดูเรื่องการลงลูกกุ้ง และดูจาก Q2 ที่ลงลูกกุ้งต่อเนื่องไปเนี่ยก็ยังมี result ที่ดีนะครับ เงินบาทตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อน ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการส่งออก ก็มาช่วยในเรื่องของแฮนดิแคปในเรื่องของต้นทุนที่ส่งออกไปนะครับ อันนี้นี่ก็เป็นปัจจัยหนุนทั้งหมดนะครับให้กับประเทศไทย ผมก็อยากจะให้พวกพี่ๆเนี่ย ไม่ต้องตระหนกมากไม่ต้องแบบกังวลมากนะครับในสภาพประเทศไทยนะครับในการทำตลาดนะครับ แนวภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับในครึ่งปีนะครับมีแนวโน้มผมว่าถามผม ว่าปริมาณจะเพิ่มขึ้นนะครับจะสูงขึ้น นะครับแล้วก็ ผมแนะนำว่าวางแผนจับกุ้งนะครับในช่วงราคาที่ดี นะครับผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยกุ้งอาจจะขาดช่วง นะครับเพราะอยู่ในช่วงการเลี้ยงอยู่ในช่วงในบ่อกันเยอะ นะครับแล้วก็ผมว่าราคาน่าจะกลับมา rebound เพราะถ้า70ตัววันนี้130 140ผมคิดว่าในอนาคตถ้าของน้อยลงราคาจะดีดขึ้น นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องติดตามเรื่องข่าวสารต่างประเทศเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องสหรัฐอเมริกาให้ฟังนะครับ แล้วก็ผมว่าช่วงปลายปีก็ Q3 น่าจะกลับมา rebound นะผมคิดว่า70ตัวอีกครั้งหนึ่ง ไซส์พระเอกอะ70ตัวในตลาดนะเฉพาะกลุ่มไทยยูเนียนเราก็ผมว่าใช้เป็นหมื่นตัน เราไปทำซูชิไปทำกุ้งต้มไปทำกุ้งดิบผมว่าในประเทศยังมีตลาดต้องการสูงนะวันนี้ เศรษฐกิจร้านอาหารที่ทำเป็นสุกี้เป็น supply chain พวกนี้ใช้70ตัวหมดเพราะฉะนั้นแรงที่จะซื้อ70ตัวค่อนข้างสูงนะครับถ้า70ตัวไซส์กลางราคามันยืนได้เนี่ยผมว่าถ้าราคาตลาดวันนี้140เนี่ยซื้อหน้าบ่อจริงๆก็ต้องมีบวกอีก10กว่าบาทจะ150 155ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยพยายามมุ่งเน้นเลี้ยงไซส์ไปที่ตลาดต้องการจะเลี้ยง70ตัว เสร็จเนี่ยแล้วก็อาจจะเลี้ยง partial ไปใหญ่นะอย่างที่ทางทีมวิชาการเราคุยฟังจะ40ตัว50ตัว30ตัวเนี่ยผมคิดว่าต้องเลี้ยงไปอีกหน้าหนึ่งก็คือทำ2 step แต่ผมอยากแนะนำให้เลี้ยง partial ถ้าเลี้ยงได้ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนถนัดคว่ำบ่อก็เลี้ยงคว่ำบ่อไป แต่ผมอยากให้เรามีตลาด partial 70ตัวออกมา เพื่อรองรับตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดส่งออก คือวันนี้เนี่ยกุ้ง70ตัวในตลาดน้อยมาก วันนี้เราจะซื้อวันละ100 ตันไม่มีของ อะไรนะครับ เรายังซื้อไม่ถึง ผมคิดว่า70ตัวเนี่ยราคาน่าจะดีขึ้นวันนี้ตลาดก็140บาทหรือ135อะไรก็แล้วแต่เนี่ย60ตัวราคาเท่ากัน นั่นหมายถึงว่าราคา60ตัวเนี่ย demand น้อยกว่า70ตัว ถ้า70ตัวเข้าไปชน60แสดงว่า70เนี่ยเป็นซื้อไซส์ที่ซื้อง่ายขายคล่อง นะแล้วผมคิดว่าตลาดยังมี นะครับถ้า70ตัว มีจะขายเข้าห้องเย็นถ้าไม่ขายแม่ค้าก็บอกทีมเราได้นะครับเรามีซื้อ70ตัวทุกวัน เราซื้อวันละ50-50 ตันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าพี่ๆมีตลาดแม่ค้าที่ดีราคาดีเนี่ยอยากจะเชียร์ให้ขายแม่ค้าก่อนว่าราคาแม่ค้าเป็นราคาที่ดีมากนะครับ ภาษี ล่าสุดเมื่อเช้าเพิ่งประกาศ นะครับก็ อันนี้เป็นภาพพี่ๆคงจะเห็นในหน้าข่าวนะครับว่าเรามี deadline นะครับล่าสุดก็คณะรัฐบาลเราก็ไปคุยในวันที่3นะครับแล้ววันนี้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยคร่าวๆฝั่งซ้ายก็คืออัปเดตปัจจุบันนะครับวันที่7เมื่อวานนี้นะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเดือน เมษาที่ผ่านมาอันนี้ในประเทศทั้งหมดนะครับก็มีทั้งลาวเมียนมานะครับกัมพูเดียไทยแลนด์จะเห็นว่าลาวจาก48เหลือ40นะครับแล้วก็เมียนมา44เหลือ40นะกัมพูเดียจาก49เหลือ36ไทยแลนด์36 36 other ไม่ต้องไปดูมากเลยอินโดนีเซีย32เท่าเดิมอะไรก็แล้วแต่ เวียดนามที่จาก46เหลือ20นะครับก็ไปคุยมาแล้ว ผมกำลังจะบอกว่าผมว่าจากนี้ไปเนี่ยรัฐบาลยังมีเวลาถึงวันที่1สิงหา วันนี้วันที่8มีเวลาทำงาน23วัน และผมก็เชื่อว่าประเทศไทยคงไม่ยอมให้ภาษีอยู่ที่ 36% แต่รอบนี้เนี่ยก็คงจะต้องทำงานหนัก ไปแบบมีข้อเสนอ นะครับว่าจะต้องเอาอะไรไปแลกกับสหรัฐอเมริกา นะเพราะวันนี้เนี่ยถ้าพวกเราดูข่าวก็จะเห็นว่าสหรัฐอเมริกากับเวียดนาม นะครับวันนี้เวียดนามเปิดหมดเลย นะของทุกอย่างที่นำเข้าจากสหรัฐเข้าเวียดนามเป็นศูนย์นี่คือสิ่งที่เขา offer ทำให้เขา 46% เหลือ 20% เพราะฉะนั้นประเทศไทยผมเชื่อว่ารัฐบาลก็เราคงจะต้องไปบริหารจัดการนะครับผมยังไม่คิดว่าเราจะได้ 36% ส่วนตัว เพราะเรายังมี gap ในการทำงานอันนี้เป็น draft ผมคิดว่าเขาน่าจะยื่นข้อเสนอแบบคูลๆถ้าไม่ทำอะไร อาจจะโดน 36 หรือมากกว่านั้น นะแต่เกมที่เล่นเนี่ยผมส่วนตัวผมคิดว่าเขายังให้เวลาเราเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ใช่ final แต่เป็นตัวเลขที่เราจะต้องทำการบ้าน และต้องตระหนัก ว่ากลับไปรอบนี้ จะต้องมีอะไรไปให้กับเขา เป็นการ trade area นะครับก็อาจจะมีหลายๆตัวนะครับปัจจัยนะครับเรื่องข้าวโพดเรื่องแรงต่างผมว่าทางทีมทางรัฐบาลที่ทำงานอยู่ก็คงจะต้องไปทำการบ้านนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่า ตัวเลข36ไม่น่าจะใช่ ผมคิดว่าประเทศไทยคงยอมไม่ได้นะครับแล้วก็ทีมทำงานคงเข้าไปเสนอเพราะฉะนั้น อันนี้ให้ดูเป็นเขาเรียก draft เป็น draft นะครับก็เราต้องมารอผลวันที่1สิงหานะครับก็ผมเชื่อว่ายังมีเวลานะครับ ทีนี้กลับมาที่เรา พี่ๆคงจะถามว่าโอ้ถ้าสหรัฐอเมริกาเราเจอภาษี 36% จะค้ายังไง จริงๆการส่งออกไปประเทศอเมริกา ผมเอากลุ่มไทยยูเนียนแล้วกันไม่คุยกลุ่มอื่น วันนี้ Frozen เรานะที่ขายไปที่อเมริกา สมัยก่อนที่ผมทำงานเนี่ยประมาณตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปี 2023 เนี่ยอเมริกาพอร์ตเราเนี่ย จาก 70% เราค้ากับอเมริกา 70% แล้วก็ 10 ปีให้หลังเราก็มองถึงความเสี่ยงว่าอันตรายมาก หลังจากนั้นกลุ่มไทยยูเนียนเราก็ปรับ portfolio จากอเมริกา 70% ลดลงมาเหลือ 50% ภายในช่วง 10 ปี แล้วก็มาเพิ่มตลาดใน Southeast Asia แล้วก็มาเพิ่มตลาดในประเทศ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีตลาด อาหารทะเลที่ส่งไปที่เป็นกุ้งนะครับส่งไปอเมริกาแค่ 28% นั่นหมายถึงว่าวันนี้เนี่ย 28% เรามีแผนอยู่แล้วในกลุ่มไทยยูเนียนก่อนที่จะประกาศ นะครับถ้าเกิดมา 36% ซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะ 36% นะครับแต่พอร์ตของเราวันนี้ที่ส่งออกไปเนี่ย วันนี้เราขยาย portfolio เราบริหารความเสี่ยงประเทศและบริหารความเสี่ยงในเรื่องสินค้า ถ้า 28% ไปส่งออกไปอเมริกา มีส่วนหนึ่งครับ ที่ผู้ซื้อ อาจจะ absorb หรือยอมรับในภาษี เขาอาจจะมีการ absorb เกิดอะไรขึ้นคู่ค้าที่ซื้อไป importer อาจจะรับภาษีไปแต่ คนกินในอเมริกาก็จะโดนภาษีที่แพง คนอเมริกาก็จะเดือดร้อน นะครับแน่นอนว่า volume อาจจะน้อยลง ที่เข้ามาเมืองไทยเพราะภาษี จะถ้า 20% เท่าเวียดนามผมว่าเราก็แข่งได้แต่ถ้าเรา 36% อันนั้นก็แข่งอาจจะลำบากนิดหนึ่งแต่ผมก็เชื่อว่า 36% เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ กลับมาที่ไทยยูเนียนวันนี้พอร์ตอเมริกาผม 28% นะวันนี้เราขยายเราไปทั้ง ญี่ปุ่นผมค้ากับญี่ปุ่นเยอะ เกาหลีเราค้าเยอะ นะครับใน ออสเตรเลียเราค้าเยอะ นะครับใน Middle East เราค้าเยอะ นะครับแล้วก็เนี่ยในประเทศเราค้าเยอะ แล้วก็ตลาดนิวซีแลนด์ทุกที่ที่เป็น โลกที่มีการกินอาหารกุ้งวันนี้เราเข้าไปขายหมด นั่นหมายถึงว่ากลุ่มเราไทยยูเนียนวันนี้เราต้องไปขยายตลาดอื่น อาจจะไปเพิ่มที่ญี่ปุ่นอีก 5% เกาหลีเพิ่มอีก 4% อันนั้นคือการปรับแผนงานของกลุ่มธุรกิจไทยยูเนียนเราไม่ได้หยุดซื้อเรายังซื้อกุ้งอยู่ทุกวันซื้อตลอด นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไซส์พระเอกไทยยูเนียนก็มี70ตัวนะครับ45ตัวมี50แล้วก็มี30แล้วก็20 25เลย นะครับไซส์กระเทยไซส์บอร์ดพวก80ตัวเราไม่ค่อยได้ใช้100ตัวเราไม่ค่อยได้ใช้ เลี้ยงตัวเล็กจะทำโรงงานจะทำงานลำบากเพราะใช้แรงงานเยอะนะครับแล้วก็ตัวเล็กเนี่ยตลาดเราจะสู้เวียดนามไม่ได้แล้วหลายๆท่านเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรเราก็ไม่อยากเลี้ยง100ตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าซื้อง่ายขายคล่องก็ต้องทำใจ70ตัวแล้วก็จับพาเที่ยวจะไป45 50แล้วขึ้นไป30ผมว่าจากนี้ไปเนี่ยก็เป็นทิศทางที่น่าจะโอเคนะครับ ส่วน อเมริกาผมคุยให้ฟังแล้วนะไม่ผมไม่ต้องตื่นตระหนกมากปัญหามีแล้วทุกคนเจอหมดทั่วโลกก็เจอ นะครับอินโดนีเซียเวียดนามเจอหมดนะครับ แล้วก็เราเองก็ต้องปรับตัว นะครับห้องเย็นก็ต้องปรับตัวก็คือต้องหนีตลาดแหละ นะไปพึ่งพาอเมริกาอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่า อีกหน่อยเดี๋ยวจะมีภาษีอะไรมาบ้างแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า เอกชนเนี่ยในภาคเอกชนที่เป็นห้องเย็นหรือสมาคมต่างๆในเมืองไทยที่ทำส่งออกไม่มีใครอยู่เฉยครับ ทุกคนต้องขยับขยายหาตลาดเพื่อมารองรับจริงๆกุ้งว่าเราก็ไม่ได้เพิ่ม 250,000 ถ้ากุ้งเราขึ้นไป 300,000 หรือ 350,000 อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมมองว่า 250,000 แล้วก็โรงงานยังทำงานได้ยังมีห้องเย็นทำงานได้ผมเคยคิดเฉลี่ยเนี่ย 250,000 มีโรงงาน15โรงไม่รวมแม่ค้าเนี่ยใช้กุ้งวันละ 50-55 ตัน ต่อวัน ซึ่งไม่ได้เยอะ แต่วันนี้ในประเทศเนี่ยโดยเฉพาะที่ฉะเชิงเทราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่ดีมาก จังหวัดฉะเชิงเทรา มีโมเดลของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์ นะมีแม่ค้ามีตลาดที่มี จุดหนึ่งไม่ต้องไป rely ที่ตลาดมหาชัย แม่ค้าที่นี่ก็กระจายสินค้าส่งออกไปทั่วประเทศ ก็ ทำให้คนไทยได้กินกุ้งและการบริโภคก็มากขึ้น หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวน้อยใช่ครับนักท่องเที่ยวน้อยลงแต่ผมคิดว่าตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยกลับมา แต่แน่นอนว่าอาจจะไม่เหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ถ้าคนไทย ได้กินกุ้งบ้างนะวันนี้จะเห็นว่าอินฟลูเอนเซอร์ไม่เป็นดาราหรืออะไรต่างๆก็ประมาณโปรโมทกุ้งเยอะมากนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ช่วย และถ้าทางฉะเชิงเทรา ยังสามารถผลิตกุ้งและตอบสนองต้องการความลูกค้าได้เนี่ยผมคิดว่า อันนี้ยังเป็นจุดแข็ง นะครับแล้วถ้าแม่ค้าขายไม่ได้ถ้าใครมีกุ้ง70ตัว นะครับแล้วก็เลี้ยงพอได้ให้ติดต่อมาที่เซลล์เราได้ ถ้าจะเข้าห้องเย็นนะครับเราก็จะมี volume ให้นะครับว่าแต่ละเดือนแล้วก็เราก็ซื้อตามผังเช้งตลาดขึ้นเราก็ซื้อตามขึ้นลงเราก็ซื้อตามลงนะครับแต่ถ้าพี่ๆมีตลาดแม่ค้าดีอยู่แล้ว ที่ราคาดีผมก็สนับสนุนให้ขายกับแม่ค้านะเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้กังวลมาก นะครับแล้วก็ผมว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องต้นทุน นะครับ ยิ่งถ้า FCR ดีอย่างนี้ผมยิ่ง happy จะพี่ๆถ้าเลี้ยงได้ 0.7 0.8 หรือ 1 เนี่ย ผม happy มาก ก็ให้พี่มีต้นทุนที่ถูกลงด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องทำแล้วก็ถ้าอย่างน้อยผมว่าเกษตรกรต้องทำแล้วกำไรก่อน นั่นคือเรื่องแรกถ้าพวกพี่ๆกำไรพออยู่ได้ ผมว่าธุรกิจก็จะไปได้ มันไม่มีอะไรที่มันโตตลอด นะครับเราจากเมื่อก่อน 650,000 600,000 ตอนนี้มา 250,000 ผมว่าตอนนี้มันผมว่าตัวเลข 250,000 ประเทศไทยเนี่ยมันต่ำสุดแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะค่อยๆดีขึ้น นะแล้วเดี๋ยวเอกชนวันนี้ทางห้องเย็นต่างๆไม่มีใครนิ่งนอนใจหรอกครับไม่มีใครปิดโรงงานหนีไม่มี มีแต่ว่าวันนี้เขาต้องไปขยายตลาดวันนี้ทุกคนต้องเหมือนกับวิ่งเพื่อจะหนีตายเพื่อจะ survive เพราะฉะนั้นทั้งกลุ่มเราแล้วคนแข่ง ผู้อยู่ในอุตสาหกรรมเราเนี่ยทุกคนวันนี้เข้าไปทำงานแล้วเข้าไปหาตลาดใหม่ทั้งหมด วันนี้เราเอาเรื่องถ้าพี่ๆฟังเนี่ย ในสื่อสารในมีเดียเนี่ยผมจะเน้นเรื่อง sustain นะครับวันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยให้กลุ่มไทยยูเนี่ยนทำเรื่อง sustain แล้วเราไปขายในต่างประเทศได้ถึงแม้อเมริกาจะ 20% 25% 30% ผมว่าเรายังมี selling point จุดขายที่แตกต่างกับประเทศคู่แข่งเราได้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีส่วนแบ่งในตลาด จากนี้ไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นในเรื่องของภาพตลาดก็ไม่อยากให้กังวลมากในเรื่องสหรัฐอเมริกา นะครับเรารอดูว่าอีก23วัน นะครับตัวเลขถ้าออกมาสัก 20% ผมว่าก็แข่งกับทุกประเทศได้อินเดียก็ไม่ได้สูงกว่าเรานะครับก็ใกล้เคียงเรานะครับแล้วก็มาดูที่เวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งหลักถ้าได้ 20% ผมว่าอย่างนี้ก็เหมาะสม นะก็ไม่อยากให้กังวลมากนะครับแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของ ทั้งส่วนงานภายนอกแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของห้องเย็นนะครับที่จะบริหารจัดการนะครับแล้วก็เราก็ต้องอยู่ใน supply chain ห่วงโซ่ให้ได้นะครับ ก็ ในโอกาสนี้ผมไม่รู้ว่ามี Q&A หรือว่า ถ้ามี Q&A ก็ Q&A ได้นะครับสอบถามได้นะครับ